FM เก้าสิบเอ็ด วันนี้วันพระ ธรรมะ รักษาใจ
คุณผู้ฟังคะช่วงนี้สัญญาณจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลท่านเจ้าอาวาสวัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบมาแล้วนะคะนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจริญพร
พระอาจารย์คะก่อนจะเริ่มคำถามก็กราบอาราธนาพระอาจารย์ให้ธรรมะเป็นแนวทางดำเนินชีวิตกันก่อนนะคะ
นะฮะ ก็วันนี้จะให้ฟังพุทธวจนะในบทที่พระองค์ เรียกว่าเป็นคำชี้ชวนคำวิงวอนของพระองค์ กับพวกเราก็ได้นะเพราะพระองค์เนี่ยสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพวกเราหมดแล้วนะ ดังนั้นพระองค์ก็ เลยตรัส คำ พูดเหล่านี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย โยคะกรรมอันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับสนิทแห่งทุกข์ นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้ว ทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กิจใด ที่ศาสดาผู้เอ็นดู แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้น เราได้ทำแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท อย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แหละ วาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลาย ก็คือพระศาสดาต้องการให้เราเนี่ยหมั่นปรารภความเพียรให้มากนะเพื่อให้ เข้าถึงมรรคผลนิพพานเข้าถึงความพ้นทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นก็อยากให้ พวกเราผู้เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยนะ ได้พยายามดำรงตั้งมั่นอยู่ในศรัทธาสัมปทาคือความเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ดำรงมั่นใน ธรรมะ นะ การเชื่อมั่นในธรรมะที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคนะ ดำรงมั่นในพระสงฆ์ คือเชื่อมั่นว่า ผู้ที่เดินตามนะสงฆ์ที่ปฏิบัติดีตรงควรชอบ ตามที่พระศาสดาบัญญัติเนี่ย นะจะต้องสามารถ เข้าถึงความเป็นอริยบุคคล คือโสดาบันสกทาคามีอนาคามีและอรหันต์ได้แน่นอนนะจะต้องมี นะเพราะธรรมะ นั้น ไม่มีการไม่ให้ผลเมื่อผู้ปฏิบัติเนี่ยน้อม นำเอาไปประพฤติปฏิบัติแล้วนะต้องได้ผลอย่างแน่นอน ก็ฝากข้อธรรมอันนี้ไว้เพื่อให้เป็นเครื่องเตือนใจพวกเราเนี่ยขยันในการปรารภความเพียรเพื่อให้บรรลุมรรคผลนิพพานกันนะ
พระอาจารย์คะคำถามจากท่านแรกวันนี้นะเขาบอกว่าทุกวันนี้สังคมเราสังเกตว่าหลายคนเนี่ยใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยงเหมือนไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมก็เลยอยากจะขอพระอาจารย์ให้สติในการดำเนินชีวิตหน่อยอะค่ะ
ก็ เรื่องของการไม่เชื่อเรื่องกรรมเนี่ย นะ มันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความทุกข์ในปัจจุบัน และถ้าสัมปรายะคือภพหน้ามีจริงเราจะเกิดความทุกข์ ทำให้เราเนี่ยเจอความทุกข์สองต่อ คือในปัจจุบันและในสัมปรายะด้วย นะเพราะคนที่ไม่เชื่อเรื่องกรรมเนี่ย นะจิตมันจะคล้อยไปในทางอกุศล เมื่อจิตคล้อยไปทางอกุศลแล้วเนี่ย นะเขาก็จะทำอกุศลมากกว่ากุศล นะบุคคลคนนี้จะประสบความทุกข์มากกว่าความสุข นะ ดังนั้นพระศาสดาจะสอนให้เราเนี่ย เชื่อเรื่องของกรรมหลักของกรรมและพระองค์ก็อธิบาย เรื่องของกรรมเอาไว้อย่างละเอียดนะก็อยากให้พวกเราเนี่ยมีความเข้าใจ และเชื่อมั่นในเรื่องของกรรม แล้วก็พากันตามศึกษาเรื่องของกรรมตามที่พระเจ้าได้ทรงตรัสสอนไว้ เราจะได้เป็นผู้ที่พ้นแล้วจากกรรมนะ
ค่ะพระอาจารย์คะท่านต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ยินเรื่องเกี่ยวกับพุทธทำนายนะคะก็เลยสงสัยว่าพุทธทำนายเนี่ยเป็นเรื่องที่มีจริงไหมคะพระอาจารย์
ก็มีที่พระศาสดาได้ทรงตรัสไว้อยู่นะเหตุการณ์ในอนาคต แต่พุทธทำนายเนี่ย มันจะต้องเป็นพุทธวจนะนะ เท่าที่ สังเกตดูนะมันมีพุทธทำนายที่แต่งกันขึ้นนะซะ ส่วนส่วนมากเลยส่วนใหญ่นะไม่ค่อยได้นำพุทธทำนายที่เป็นคำของ พระศาสดาของเรานะดังนั้นมันจึง ไม่มีความแน่นอน และเกิดเป็นข้อสงสัยมากมายนะ ดังนั้นถ้าเราจะพูดถึงพุทธทำนายก็ขอให้ พูดถึงพุทธทำนายที่เป็น คำของ พระศาสดาของเรา เป็นตถาคตภาษิตคำที่ตถาคตภาษิตหรือคำที่ตถาคตบัญญัติ หรือเป็น พุทธวจนะนั่นเองนะเราก็จะได้ ได้ฟังเรื่องที่เป็นสัจจะความจริงนะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็ก็เริ่มทยอยจากไปลูกหลานได้ก็เติบโตเขาก็มีภาระหน้าที่ของเขา บางทีก็เลยแอบรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกว่างเปล่านะคะก็เลยอยากจะขอพระอาจารย์ชี้แนะว่าเราจะเยียวยาจิตใจของตัวเองที่รู้สึกแบบนี้ยังไงดีคะพระอาจารย์
เอ่อต้องให้เขาปฏิบัติธรรมอะนะให้เขาได้ฟังธรรมให้เขาได้ปฏิบัติธรรม เพราะคนเราเนี่ยถ้าไม่มีการฟังธรรมการปฏิบัติธรรมเนี่ยยังไงเนี่ย ไม่ไม่ต้องรอถึงแก่เฒ่านะมันก็จะรู้สึก นะว้าเหวบ้างรู้สึกนะเป็นโรคซึมเศร้าบ้างอะไรบ้างเนี่ยมัน เรียกว่าภาษาพระเรียกว่ามันไม่มีสรณะไม่มีที่พึ่งไม่มีที่ยึดเหนี่ยวนั่นเอง ดังนั้นทุกคนเนี่ย ที่เกิดมาแล้วเนี่ยเราควรจะรู้เรื่องของ อริยสัจสี่นะ ควรจะมีศรัทธาในพระศาสดาศรัทธาในพระธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ แล้วก็ศรัทธาในพระสงฆ์นะมีสรณะที่ถูกต้อง แล้วเราจะไม่รู้สึกถึงความโดดเดี่ยว ไม่รู้สึกถึงความที่เหมือนชีวิตมันไม่มีคุณค่ามันไร้ค่าหรือมันไม่รู้จะทำอะไรในชีวิตนะ ชีวิตมันจะมีสาระขึ้นมาทันทีเรารู้ว่า เป้าหมายในชีวิตของเราควรจะทำอะไรนะอืมเนี่ยเพราะนั้นให้ให้มาสนใจตรงนี้อืม
ค่ะ ค่ะ พระอาจารย์คะท่านสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะขอพระอาจารย์พูดถึงการให้ว่า การให้ในเรื่องใดที่จะมีผลบุญสูงสุดนะคะ
การให้ที่มีผลสูงสุดนะ ก็คือ การให้ประเภทใดล่ะที่นำพาเราปรินิพพานได้นะ ดังนั้น การให้เนี่ยไม่ว่าจะให้ สิ่งใดนะถ้าเป็นเรื่องของ การให้ทาน นะพระองค์ให้วางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทิน นะ การให้ทานโดยวางจิตละความตระหนี่เป็นมลทินนั้น จะเป็นเหตุให้เราปรินิพพานได้โดยพระองค์บอกว่าเราจะเกิดอีกสองครั้งครั้งหนึ่งเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง และเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเราจะเป็นอนาคามี อนาคามีก็คือจะเป็นผู้ที่ไปเกิดในสุทธาวาสภพอีกหนึ่งครั้ง แล้วหลังจากสิ้นอายุขัยก็จะปรินิพพาน นี่ก็เป็นอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งพระองค์เปรียบเทียบในเรื่องของ การให้ว่า ธรรมทานเลิศกว่าทานทั้งหลายนะ การให้พระองค์จะแบ่งเป็น อามิสทานการให้ด้วยอามิสแล้วก็การให้ที่เป็นธรรมะ ในบรรดาการให้สองอย่างนี้พระองค์ตรัสว่าธรรมทานเป็นเลิศนะการให้ธรรมะเป็นทานเป็นเลิศ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย บรรพชิต และก็คฤหัสถ์เนี่ยก็ต้องอาศัยกันนะ เกื้อกูลกันไป คฤหัสถ์ ให้ อุปการะต่อบรรพชิตด้วยการให้จีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัช นะ ส่วน เมื่อคฤหัสถ์อุปการะ นะบรรพชิตอย่างนี้แล้ว พระศาสดาบอกให้บรรพชิต ตอบแทนอุปการะหรืออุปการะตอบ ด้วยการ ให้ธรรมะที่เป็นอมตะ ให้ความไม่ตายนะ เมื่อเขาทั้งสองเนี่ยเกื้อกูลกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พระองค์บอกก็จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นะ นี่ก็เป็นเรื่องของการให้นะ
ค่ะ วันนี้นมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ที่มาให้สติปัญญากับพวกเรานะคะนมัสการขอบพระคุณค่ะ
อ่าเจริญพร
พระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลท่านเจ้าวาดวัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบค่ะ
FM เก้าสิบเอ็ด วันนี้วันพระ ธรรมะรักษาใจ